นี่แหละเรื่องส่งก็ได้ครบละ
อย่างหวัง
ลงเสื้อน่ะ ให้ลงเสื้อน่ะ ครบไหม
เขา เนี่ย กินไม่ออก ร่มไปเดี๋ยวมันจะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก เออออกมาผิดหรอ เดินผิดแล้วแล้วเดือนกันแล้ว
อย่างนี้มันเสือนเสือนเหี่ยงอย่างนี้
ไม่ออกห่างได้เลยห่างไม่ผิดเลย
ไม่ย่างแต่ว่า
หมดก่อนเนาะ
คักเลยแล้วคักปั๊บเลยแล้ว
ปลาขวดปากกา ปลาขวดเนี่ย
ผมจะหมดก่อน
กินแล้วแล้วว่าขอปลาขวดหน่อย ปลาโคก ได้ปลาหาย ไม่เลยเอาไปเอามา
หมดก่อนไปแล้ว
เนี่ยตัว เกี่ยเกี่ยอยู่นิ่ง
เป็นปะล่ะ
ๆเขาบอกย่างมานั่นย่างมาได้เออ เอามาขึ้นเลย ปิ๊กเลย
แล้วก็จิเขาตานี่
เลยเอาผู้เฒ่าย่างก่อนผู้เฒ่าได้เปรียบตัวเราได้ย่างก่อน มาคนคือกันเนาะ ไปทางไหนก็คือเราเป๊ะ คือกันนะ
โดนสีเปล่านอก
กินก็กินบ่ได้
อืม กิน กินได้ปะเนี่ย ได้อยู่นะ กิน
คนละตัวเลย นะ กินนี่ ถ้าแย่นู่นรอมันไม่ได้ไปอยู่ตรงนู้นเนาะ ตัว กินนะเนี่ย
หอนอย่างเดียวเลย ไปทางไหนก็
ค่าแล้วมาจากกินฟรี
บอกแล้วกินอะไร
มันได้ขาก็แล้ว
ต้องค่าก่อน ต่อออก ถ้าจับกินคนละตัว ไหนวะ ผม โอ้
เป็นอะไรคุณลุงเน็ตหมดเหรอ
เออหมดหมดหมดเพิ่งจะเติม
จะไปจ่ายอยู่เลย
ฮะ
เน็ตแม่ยังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเดือนละเจ็ดร้อย สามสิบบัดนี้เขาได้เว้าอีหยัง
เออเออเออ
แต่ตีกิน
กินเขาก็แค่กินคนละตัวดิ
แซ่บใส่วะ
กินอย่างนี้ดีกว่า
แซ่บใส่ แล้ว เยี่ยม แล้วใส่นี้แล้ว ได้ไปกินข้าวอ่ะ พี่ อยู่เมื่อไหร่เนาะ เอามาเอาไปใส่งานหนักเบิดเลย
เอาหามตอดต่ออะไรตัวนี้
ได้ พนักงานในแถวก็ยังใจถอดอยู่
ผู้ใด
หนึ่ง
ครับ
เป็นหยัง
เดินลงหน้าสุพรรณนำไปแล้วหนึ่ง
รับมาก็เอาไปยกงานหนักเบิดเนาะ ต้องให้เขาไปอยู่
เซียนลงณสุพรรณครับหนึ่งศูนย์เซียนจันทร์ณอุดร
อันนี้ก่อน ต้องเอาไปเลี้ยงงานหน่อยๆไปก่อน
สวัสดีคนดูครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้เซียนลงด้วยนะครับผม
ไปสักหน่อยไปไม่ได้
ระวังนะ เขาลูกขาดทีเดียวเขากินเลยนั่นน่ะ
นะ
เนี่ยเขามาอยู่ตายเขากินได้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
ข้ามเลยเนี่ย
เออไม่รู้ว่ากินยังไง
ตอบปุ๊บปุ๊บ ไป ไม่เอาสองปึ๊บ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โฆษณา
เปลี่ยนมา
เปลี่ยนมาไหม
ตาลาย แพ้ก็มาไอ้เอดีนี่
เดินดิ
อืม
เดินดิเดินดิแล้วเนี่ย
เดินเดินเดิน นี่โดนไล่แน่เลย นี่ต่อ
ย่านก็ติด
อืม ไป
เอาทางนี้ดิ
มันจะได้เข้าวัดปะ
ต่อ
บ่ต่อละ
ไม่ยังไม่ได้หรอ
ต่อมานี่ ต่อละ
เอา ไม่ต่อ ไม่ต่องั้นไปก่อนนะ
เอา สวยสับ ต้อยกินบ่ ต้อยกินกับต้อยได้กันวะ มาพ้อกันบ่นี่ ขึ้นมา
อืม
สามสาม
กลายเป็นดีเฉย
เอาฮะ
เอาไปห้อง
หนีไป
ไม่หนีไม่ได้หรอ
เอาอยู่ห่างกัน
เอาไปตายฟรีเปล่าเนี่ย ตายฟรี อืม กินล่ะสำไรเขาฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ
สี่ไปยัง เฮ็ดอิหยังเพิ่นวะ
ยี่สองเสมอ
ละเมอบ่ล่ะบ่แพ้เพิ่นติ
ย่างเลยครับ
ได้กินฟรีหรือไงเรา
ก็บ่แล้วอย่าคิดพี่เฮ็ดหยังเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา หน้าทักเลยจันไม่เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย เรียบร้อยเลย
อะ เฮ็ดได้กว่าเอา มา
เหมือยังไงอ่ะ
อันนี้
ทัน
โอ้สองศูนย์ครับ เซียนรงชนะไปสองแล้วครับ
ที่ก็แก้ไม่ได้แก้ยาก ที่
อุดได้ถ้าผมเปิดออกก็คนละตัว
เจ้าก็ดึงมาหนีคือเจ้าก็เสียหนึ่งคือเจ้า
ไม่เปิดออกก็คนละตัว
ก็จะเดินมาฝั่งนี้เหรอจะไม่เดินมาฝั่งนี้เหรอบ้าเปล่า
ไม่ขุดจังใดแต่เด็ก เขาเสียไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าไม่เดินมาฝั่งนี้หรอก เจ้าต้องเดินมาฝั่งมาฝั่งนี้
เหลี่ยมเราเหมือนเดิม
พัฒนามันตอนนี้นะ
เตรียมอะไรสอบมาทางมันติดสกิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เยอะอีกแล้วน่าเยอะอีกแล้ว
ไป
เอามาเปลี่ยน
เอาคนได้ไหม
กิน ไม่ได้ ไม่ได้จวดเลย เอาสายกลางจะออกยังไงวะ
เอา เอาตัว ไปเลย
ไปเข้าตัวดีกว่าป่ะ ดูแล้วมันไปปลอดภัย ปล่อยสองชนะปะวะ กลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ
สองสองไหม
มานี่แล้ว
สองสอง
สองสองใส่ป่ะ
นี่
เนี่ยน้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไหวตัวไม่ตัด เอาวันอย่างเดียวเลย
สวัสดีคนดูครับผมที่กดไลค์ดูด้วย
เอา ไปตัดท้ายในห้องเรา
ขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมให้กำลังใจเซียนลงครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม กดไลค์กดติดตาม กดหัวใจ
ถ้าฮอต
เซียนลงชนะไปสองนะครับผม
ไม่ทัน
ตานี้ตาที่สาม
คนหนึ่งหอดมาซ้ำร้อย
จะเซียนลงหรือว่าเซียนจันทร์ครับ
พอหอดขยับได้
ปึ๊บ สากฮอตมานี่
เสียแบบเป็นยังไงเป็นสี่
เซียนลงประวัติคร่าวๆเป็นคน
อ่ามันฆ่ากลับได้
สุพรรณบุรีครับผมเซียนจันทร์เป็นคนอุดรธานีครับอำเภอเพ็ญ
เอาลองดู
ขาตัวเนาะ
น้อยกว่าสิ
โฆษณาอีกสิ
ผู้ตายแม่เลย
เซียนจันทร์ของขลังเต็มเอ้ยเซียนลงของขลังเต็มคอครับ
ต้องเดินไปมอง
เอาฮอดสองตัวได้บ่เนาะนี่เนาะ
ทำดูนั่นแหละนะคนเขาอะไรกัน
ขนาดเท่าไหร่
แดกไปแล้ว
กินแล้วนะกินฟรีเลย
กินดีกว่า
ข้าง แย่สองตาสามตา
ตาที่สามก็เป็นของเซียนลงครับ
แก้ได้จังไดวะ
เซียนลงณสุพรรณเซียนจันทร์ณอุดรปะทะเซียนจันทร์
แก้ได้จังไดวะ
แค่มาคุ้มนั่นแหละ
เฮ้ย มา
เซียนลงชนะอีกแล้วครับผม สุพรรณมาแรงครับ
เดินไม่กลัวเลยทีนี้เอาเอาทายฟรีครับ เออ ไม่น่าไปเลย
ขึ้นได้อยู่
ต้องเอาคืนเอาคืนไม่ได้
มาฝั่งนี้แน่นอนเลย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฝั่งนี้แน่นอนเลย ไป มันต้องย่างหมากนี่มานี่แน่นอนเลย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มานี่มานี่มานี่อัดกันอยู่นู่น
เข้าไปว่าหยังวะ ไปบ่ถึกสองติ
สองใส่
ยังไง
สองสอง
สองใส่สองสองตัว
สองผมก็ไม่ได้เข้าอ่อน ไม่ได้เข้าวะ
ไป
ไม่ได้เข้าโอ้ยนี่ไปแล้ว
ถ้าเขามานี่ ถ้าเขามานี่ โฆษณาอีก
จากก่อน
ต้องกัก
เขาอย่างเขาอย่างตัวนั้นแล้ว
ต้องกัก
เดี๋ยวต้องกักก่อนเดี๋ยวจะมียางไง แต่ถ้าจำยางคือจำไปเก็บ
ถ้ายางมานี่ ตรงยางตัวนั้นครับ
ต่อ
เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะพาไป
มันนอนเนี่ย
วิถีอีสานนะครับผม เพราะว่า ทางช่องของเราจะเดินทางกลับบ้าน
ก็ต้องเดินอ่ะไม่เดินไม่ได้
ไปไหนเขาต่อเดี๋ยวนี้
ช่วงสงกรานต์นะครับ
ไปนั่นต่อจบเลย
เราจะไปแย่ไข่มดแดงกันครับหาหน่อไม้เข้าป่าครับ
ไม่ได้เข้าวัด
ใครที่ ชอบเข้าป่าเข้าดงนะครับหาของกิน กดติดตามไว้ได้นะครับผม
นอน
ไปแล้ว
รอดอีกได้ไหม เอา
ไม่ดีกักมุมเข้าไปดิ
เออ
ยังไม่ยางยัง ไปก้าวเขาร้องตัวเลย
ไป
เอาก็ยางตัวนี้
เอา เขาจะแทรกกินนะ
เอาเสียกินอยู่ค่อยรู้ไม่ได้เสียเวลาตัวนี้ คุณบอกเสียเวลาตัวนี้
ข้าววัด
ห่วงขาว่ะ
หมักสูงวะเอา
ไม่เปิดเมื่อวานที่ขี่รถเล่นเฉยๆเหรอ
เล่น เล่นหมากสูงก่อน
ขี่รถดูเขาส่งเล่นสงกรานต์เฉยๆเหรอ
ไม่ขี่ ไปหาหอยวัน
หรือว่าขี่ไปแวะดูเขาเล่นสงกรานต์เฉย
ให้กินแล้วออกมา
ให้กิน
ถ้าขาฮอต เป็นสองถ้าย่างไปตรงไปเป็นสอง ถ้าย่างพุ่นไล่กินหมากนี้ได้อยู่บ่วะ บ่ได้วะ แง่กิน จับฮอตออกมานี่
ไม่กินทำไมวะ ไม่เข้าใจ
เอาหา ยังไงเอาเก่าเลยบาดนี้
โอ้แค่ยันได้ยืนเลย
แค่ยับเลยดิ
เซียนรงค์ ณ สุพรรณปะทะเซียนจันทร์ ณ อุดร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจ หลบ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 เข้าเขาได้บอกไหม แล้วดิน ดินดีกว่าไล่ก่อนดีกว่า
โอ้ขอบคุณสำหรับกดไลค์ครับผม
เข้าลบแล้ว
ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะครับผม
เข้าลบของฮอตดิ
เข้าฮอน
อืม
สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีครับพบกับเซียนรงกับเซียนจันทร์
ต่ออีกบ่ ต่อยกันเนาะ ไปเอาฮอตได้ก่อน
ได้ กลับเสียเวลา ฟรีนะ
ถ้าเขาถูกจับกินยืนขึ้นได้อยู่ เขาก็ได้
บังคับไม่ได้เลยนะ ผิดจังหวะแล้วกู ผิดจังหวะ
ยังไงอย่าง ก็ยังไงนี่แล้วตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเลย เข้ามานี่
นี่ดิ
เข้าไปนี่ นี่
เขาก็ไม่มองอย่าง
ได้ได้ได้มีตัวนี้กันอยู่
ติดฮอตตัว
เดี๋ยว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 
ถ้ากินล่ะ
ตาย ไม่ไปทางนู้นหรอก มาทางนี้แหละ
ยังไงก็โตนะจะตกตาเลยก็
นี่ไหนวะ
ตกทางนั้นอยู่ไหนตกทางนี้
ถ้ากิน นี่ก็ต้องสร้าง เก่าเลยเนาะ
พวกเขาอ่ะ
เอาแล้วเนาะ ฟ้าทะเลสี่
เริ่มมองแล้ว
ออกไม่ได้อีก
ฟ้าแพ้สามตาแล้วป่ะ
สี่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 
สามสี่ตาแล้ว
โอ้
จำไม่จำไม่
แพ้ได้แล้วมื้อนี้วะบ่เคย
เซียนลงกวาดเรียบเลยครับวันนี้
บ่เคยแพ้ปานนี้จักเที่ย
ลงชนะรวดสี่ตาเลย
เคยแพ้ขนาดนี้มาก่อนเลยเราเอ้ย
บ่เคยแพ้ปานนี้จักเที่ยเลย
ฮะ
เอา
สองสองนะ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี ไม่นานก็รีบขึ้น
ดีนะก็ดีอยู่สิ
เอาเถอะ หือ ไปตายนู่นโหนะ
ได้อยู่ได้เยอะกว่า
กินนี่
ได้เยอะกว่าอยู่ จัดไอ้
ได้เยอะกว่าป่ะ
อืม
เอาลองดู
ต้องกินหนีใช่ไหม
เออ
ได้เยอะกว่าตัวเนี้ย
มียางตัวใดวะ
เยอะกว่า
ตัวนี้เราไม่มีตัวผู้ ถ้ากินตัวนั้นนะเขาจะเดินได้อยู่
แม่งไงวะ
นี่ตัวอุ้ย ฮะ อ๋ออู้ตัวนี้ได้เหรอะ
ขาดเลย
หมดหมดเลยไม่รู้จะกินตัวไหนเลย ไม่มีตัวผู้
อันนี้
ตัวนี้
อ๋อกินนี่ขึ้นนู่นใช่ไหมเออ
นี่ได้บ่ล่ะเนี่ยโอ้ มากองเอเรียอยู่ขาดเลย เอามาเรียงไปเรียงไป อ้าเพียสามสี่ห้าตาเลย
เซียนลงชนะ ห้าตารวดเลยครับ
เพียได้ยังไง ไป
สุดยอดนะครับเซียนลงนะสุพรรณครับ
ปะทะเซียนจันทร์หน้าอุดรฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวจะเจอหน้าโคราช
เอาแล้วนี่ของจริงแล้วบัดนี้
อยากเจออยากเจอ
มาแล้วบัดนี้
ไม่ต้องเจอเรารีบก็เอาไม่ขึ้นนะ
หนักใช่ไหม
นี่ยังเนี่ย
เนี่ย
โอ้ย
ความติดตัว เปิดไป เออ
ไปซะ ไปตัว ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกินฟรี
อย่างนี้ เอาอย่างนี้ไปว่าอะไร
ทางนี้
น้องบอกก็เดี๋ยว
เอา
จ้างมานี่นี่มานี่
ตามไปเลย
ไป
เอาแล้วจะเดินตัวไหนวะน่ะ
มันจะเดินให้ดู เดินเดินก่อน
จะเดินให้ อ๋อ
อืมอืมอืมถูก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 แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ กินกระจายเลยทีนี้
อืม
ก่อนกาจะมานี่ยังไงเดียวแล้ว
เดี๋ยวแล้วก็เข้านี่ได้อยู่
เดียวอีกไม่เก่ง
ไป
เอา แดงห้าเลย
ห้าเลยนะ แจกห้าเลยอ่ะ
สามห้าถ้ากินห้าให้หมดเลยนะ
หมดเลยดิ
อืม
ข้าวเขาซื้อหน่อยละ
มองอีกเลยบ่
เดี๋ยว
ระแวงระแวง
ระแวง <laughs> เอาเลยงานเข้าเลยกู ปุ๊บ ปุ๊บไม่ถึงเนาะ
มีมันอ่อน ไปทางก่อน เอาบ่ขาย
ค่าไงวะ ค่าอย่างไง
บ่อยาก
ผมไปหรอ
อืม กินได้ปะเนี่ย
ได้
อืม
อืม
ย่างมึงเลยวะ ถ้ากินนี่เลย
ที่บอกตั้งใหม่ไหม
สามหก
เอายังไหม
สามหก เดี๋ยว กูจะตัดตอนยังไงเดี๋ยวปล่อยสองให้เออ
กูเพียยับเลยว่ะ หรือหมดหมากจะควงเลย
เดินลงชนะรวดหกตาแล้วครับผมโอ้โห
หรือหมากเรียยางเลย ไป